ครับมาดูกันต่อนะครับในเรื่องของอ ที่ดูดตะกั่วนะครับที่ดูดตะกั่วเนี่ยมีไว้สำหรับการ ที่เราจะถอนอุปกรณ์ออกมาจากวงจรนะครับเหตุผลทำไมเราถึงต้องใช้ ที่ดูดตะกั่วนะครับ เพื่อให้เห็นภาพนะครับว่าทำไมเราถึงต้องใช้ที่ดูดตะกั่วนะครับมาลองดูวงจร อิเล็กทรอนิกส์กันสักวงจรหนึ่งนะครับอันนี้เป็นแผ่นวงจรพิมพ์นะครับ ที่ได้บัดกรีอุปกรณ์ลงไปแล้ว ทีนี้ ถ้าเราต้องการนะครับที่จะถอดถอดอุปกรณ์ออกมาจากแผ่น พี ซี บี นะครับหรือว่าแผ่นปริ้นเนี่ย เราก็ต้องทำการทำอะไรครับ วิธีการเดียวก็คือถ้าเราไม่อยากทำลายอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับเราก็ต้องเอาตะกั่วนะครับที่บัดกรีเอาไว้เนี่ยออกให้หมด พอตะกั่วออกไปหมดแล้วนะครับมันจะไม่มีแรงยึดระหว่าง อุปกรณ์ชิ้นนี้กับแผ่นวงจรพิมพ์เราก็สามารถดึงออกไปได้เลยนะครับทีนี้เราจะเห็นว่า มันมีขาจำนวนเยอะมากใช่ไหมถ้าเกิดว่าอุปกรณ์มันมีแค่ขาเดียวนะครับหรือว่าสองขาเนี่ยเราสามารถใช้หัวแรง หัวแรงจี้ด้านนี้นะครับแล้วก็ใช้คีมนะครับดึงอุปกรณ์ด้านนี้ได้เลยถ้ามีแค่ขาหรือสองขานะครับหรืออยู่ในบริเวณที่หัวแรงสามารถให้ความร้อนร่วมกันได้นะครับ ทีนี้ถ้ามันมีหลายขาแบบนี้จะทำยังไงนะครับ ถ้ามีหลายขาแบบนี้เนี่ยเราต้องเอาตะกั่วออกทีละขานะครับ จนหมด ใช่ไหมเพราะว่าเราจะไปจุ่ม ชิ้นนี้ลงในอ่างตะกั่วก็ไม่ได้ปกตินะครับมันจะมีอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าอ่างตะกั่วก็คือเป็น อ่างความร้อนที่มีตะกั่วหลอมเหลวอยู่แล้วก็เอาไปวางลงไปปุ๊บ มันก็จะละลาย ทั้งหมดเลยแล้วก็ดึงเอาดึงชิ้นงานขึ้นมาแต่แบบนี้เราจะจุ่มลงในอ่างตะกั่วไม่ได้เพราะมีอุปกรณ์บางอย่างอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีวิธีการ เก็บตะกั่วพวกนี้ออกมาจากขาอุปกรณ์นะครับ ทีนี้เราเก็บด้วยอะไรนะครับก็มาดูกัน อุปกรณ์ที่ใช้เก็บตะกั่วนะครับออกมาจาก ไอ ขาอุปกรณ์พวกนี้เราเรียกกันว่าที่ดูดตะกั่วนั่นเองนะครับ ที่ดูดตะกั่วก็จะมีหน้าตา เป็นทรงกระบอกแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้ ซึ่งที่ดูดตะกั่วเนี่ยจะมีส่วนประกอบหลักๆนะครับก็คือปลายของมัน ปลายตรงนี้จะต้องเป็นปลายที่ทนความร้อนได้อย่างน้อยก็ สองร้อยห้าสิบ องศาขึ้นไปนะครับเพราะว่าจากตะกี้เรารู้แล้วว่าตอนที่ตะกั่วละลายเนี่ย ตะกั่วจะละลายที่หนึ่งร้อยแปดสิบสามองศาเซลเซียสในเคสที่มัน perfect ใช่ไหมแต่ถ้าไม่ perfect นะครับตะกั่วอย่างเดียวเนี่ยขึ้นไปถึงสามร้อยเจ็ดสิบกว่าองศาเนี่ย ก็ไม่ไหวนะครับ เราก็เลยต้องออกแบบตรงเนี้ยนะครับให้มันทนต่ออุณหภูมิที่ค่อนข้างสูงมาก ทีนี้หลักการดูดตะกั่วเนี่ยเขาใช้หลักการสูญญากาศนะครับอันนี้เป็นเรียกว่าเป็นกระบอกสำหรับดูด ข้างในของมันนะครับเรามาดูข้างในนะ ถ้าเราหมุนหมุนออกมานะครับแล้วก็ถอดออกมาเนี่ย จะมีลักษณะเหมือนกับ กระบอกฉีดยานะครับอันนี้เป็นกระบอกฉีดยาไซริงธรรมดา ส่วนตรงนี้นะครับจะมีลักษณะเป็นยางนะครับ เป็นยางเรียกว่าลูกสูบนะครับ ลูกสูบตรงนี้เนี่ยจะมีหน้าที่ สร้างแรงดันหรือแรงสุญญากาศขึ้นมาในกระบอกนั่นเอง นะครับเวลาใช้งานเนี่ยเราก็จะดันลูกสูบเนี่ยลงไป ดันลงไปให้ ให้สุดนะครับ เห็นไหมแม้ลูกสูบก็จะไล่อากาศออกมาทางปลายนี้จนหมด นะอยู่ในภาวะที่เรียกว่าภาวะเซต ภาวะเตรียมพร้อมนะครับเราก็กดก้านเนี่ยเข้าไป อยู่ในภาวะเซตนะครับ สปริงดีดกลับไม่เป็นไรแต่ว่าลูกสูบเนี่ยจะมาอยู่ตรงนี้แล้ว หลังจากนั้นนะครับในในสภาวะ action ของมันเนี่ยเรากดปุ่มเหลือง ครับตอนกดปุ่มเหลืองเนี่ย อาจะเห็นว่าก้านนั้นดีดกลับนะครับ พอก้านดีดกลับเนี่ยลูกสูบแค่ย้อนดึงกลับมาเนี่ยก็จะสร้างความเป็นสุญญากาศในกระบอกเนี่ย ถูกไหมพอลูกสูบเด้งกลับเนี่ยมันจะดูดอากาศเข้ามาทางปลายนี้ ถ้าเราเอาปลายเนี้ย ไป ไปไว้ในบริเวณที่กำลังมีตะกั่วหลอมเหลวอยู่ สมมุติว่าเรามีวงจรอยู่นะครับ มีวงจรอยู่ แล้วเราก็ มีวงจรอยู่แล้วเราก็เอาหัวแร้งมาอันหนึ่ง หัวแร้งมาให้ความร้อนนะครับให้ความร้อนจนตะกั่วละลายนะครับแล้วก็เอาที่ดูดตะกั่วเนี่ยมาไว้ใกล้ๆ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ กดปุ่มสีเหลือง มันก็จะเด้งกลับตอนเด้งกลับมันก็จะดูดตะกั่วเข้ามาเก็บในกระบอกนี้ด้วยนะครับวิธีการใช้ก็ กดเข้าไปนะครับให้มันเซตเห็นไหม อ่ามันล็อกค้างไว้นะครับมันเซตตัวเซตไว้ที่ระบบอ่าเซตไว้ที่จังหวะเตรียมนะครับ จะเห็นว่าก้านเนี่ยยุบเข้าไปเห็นไหมไม่มีก้าน ก็คือก้านของลูกสูบนั่นเอง ทีนี้เราก็เอาหัวแรงให้ความร้อนให้ความร้อนจนถึงขั้นที่ว่าตะกั่วนี้ละลาย แล้วก็เอา ที่ดูดมาไว้ใกล้ๆนะครับแล้วก็กดปุ่มสีเหลือง ตอนกดปุ่มสีเหลืองจะเห็นว่าก้านลูกสูบมันดีดกลับไปที่เดิม นั้นจังหวะที่ก้านลูกสูบดีดกลับที่เดิมเนี่ยมันก็จะดูดตะกั่วนะครับ ดูดตะกั่วจากขาที่เราจี้ไว้ตะกี้เนี่ยกลับเข้าไปในกระบอกสูบ อันนี้ก็คือหน้าที่ของ อ่าเขาเรียกอะไรกระบอกสำหรับดูดตะกั่วนะครับจะต้องใช้งานร่วมกับหัวแร้ง แต่ปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะมีกระบอกดูดตะกั่วแบบใหม่นะครับ แบบใหม่ก็คือ built-in มาเลยมี หัวแร้งในตัวนะครับวิธีการก็เหมือนเดิม ก็คือมีกระบอกสุญญากาศอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีก้านดันเข้าไป นะครับแล้วก็ล็อกค้างไว้ แล้วก็ตรงนี้ พอเราเสียบปลั๊กนะครับตอนที่เราเสียบปลั๊กเนี่ยจะมีฮีเตอร์แบบเดียวกับหัวแร้งเลยนะครับแล้วก็ให้ความร้อนที่จุดนี้ วิธีการเราก็เอา เจ้าตัวเนี้ยนะครับสังเกตนะครับมีรูอยู่ ใช่ไหมมีรูอยู่ตรงปลายเนี่ยเราก็เอารูเนี่ยไปแตะที่ขานะครับ กะว่าสังเกตว่าตะกั่วเนี่ยละลายดีแล้วแล้วเราก็ทำไงครับเราก็กดปุ่มสีเหลือง ตอนกดปุ่มสีเหลืองนะครับตะกั่วก็จะถูกดูดเข้ามาใน ในกระบอกตรงนี้นะครับ ซึ่งพอเข้ามาในกระบอกตรงนี้เนี่ย เราใช้ไปสักพักหนึ่งนะครับตะกั่วมันก็จะเริ่มเต็มนะครับหรือมันจะเริ่มตัน ทีนี้ตะกั่วเริ่มเต็มเริ่มตันนะครับถ้าเป็นกระบอกเนี้ยเราก็หมุนมาทางด้านด้านนี้นะครับแล้วก็ เอาออกมา แล้วก็ต้องมีวิธีการเอาตะกั่วนะครับไปกำจัดอาจไปเคาะทิ้งในภาชนะที่ปลอดภัยแต่ทีนี้ปัญหาอย่างหนึ่งนะครับในการใช้ที่ดูดตะกั่วแบบนี้เนี่ยจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพ เพราะว่าทุกครั้งนะครับที่ที่สปริงมันดีดตัวดังปั้งเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไรครับก็คือละอองตะกั่วที่มันอยู่ในกระบอกเนี่ย มันจะฟุ้งกระจายออกสู่บรรยากาศ แล้วถ้าเราหายใจเข้าไปเนี่ยเราจะได้รับพิษจากสารตะกั่วนะครับเพราะฉะนั้น จริงๆแล้ว ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้ที่ดูดตะกั่วแบบนี้นะครับทีนี้ถ้าไม่ใช้แบบนี้เราจะเอาตะกั่วออกมาได้ยังไงนะครับ มันก็จะมี สิ่งประดิษฐ์หรือว่าสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยอีกแบบหนึ่งนะครับอีกรูปแบบหนึ่งเขาเรียกว่า เรียกอะไรนะ เรียกว่า ลวดซับตะกั่วนะครับเรียกว่าลวดซับตะกั่ว ไอ้ลวดซับตะกั่วเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นทองแดงถักนะครับ เป็นทองแดงถักขึ้นมารวมกันแล้วก็เป็นแผ่นขนาดใหญ่แล้วก็ ม้วนไว้ในภาชนะบรรจุนะครับซึ่ง ตัวทองแดงถักเนี่ย เขาก็จะชุบเอาน้ำยา น้ำยาบัดกรีไว้ด้วยนะเพราะฉะนั้น เวลาเราไปใช้งานนะครับนี่คือลักษณะของ ทองแดงถักนะครับอยู่ในม้วน นะ มันจะมีลักษณะเป็นทองแดงนะครับฝอยๆเนี่ยแล้วก็เขาก็จะมาถักเป็น คล้ายๆกับสายแพรนะครับแล้วก็มาดึงให้ตึงมาแบบนี้ เพราะฉะนั้นไอ้เหมือนถักเปียฮะถักเปียยังไงก็ถักอันนี้คล้ายๆงั้นก็ใช้เครื่องจักรทำนะครับ ใช้ลวดทองแดงขนาดเล็กมาก เห็นไหมตอนถักเนี่ยจะเป็น มันเป็นวงกลมนะครับ จริงๆมีลักษณะเหมือนกับสายชิวอะนะเราบางทีเราไม่มีสายนี้สายชีนมาสายชีน สายอากาศโทรทัศน์นี่แหละมาทำได้แต่ทองแดงมันจะดูดตะกั่วได้ดีกว่านะครับและตรงนี้เนี่ยเขาก็จะ เคลือบน้ำยาบัดกรีไว้แล้วนั้นเวลาเราไปใช้งานเนี่ย มันก็จะดูดซับตะกั่วได้ดีกว่าเพราะว่าน้ำยาบัดกรีมันก็จะดึงตะกั่วมาซับที่ตัวมันนะครับอันนี้ก็มีลักษณะเป็นม้วน ซึ่งก็มีหลายขนาดนะมี หลายขนาดมิลลิเมตรให้เลือกใช้นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ย จะค่อนข้าง safety นะครับ safety กว่า การใช้งาน ที่ที่ดูดตะกั่วที่ดีดดังปั้งๆนะครับเพราะว่า ไม่เกิดไม่ไม่ก่อให้เกิดการ ฟุ้งกระจายของ ตะกั่วในบรรยากาศนะครับ ทีนี้มีอีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของ น้ำยาประสานนะครับน้ำยาประสาน น้ำยาประสานเนี่ย ก็จะมีลักษณะเป็นเป็นตลับนะครับเป็นตลับหรืออาจจะเป็นอ่าเป็นน้ำนะครับเป็นน้ำมาในแกลลอนหรือมาในขวด ถามว่าน้ำยา ประสานมีหน้าที่ทำอะไรนะครับ อันนี้ถ้าใครเคยเรียนเคมีนะครับ ก็จะพบว่าน้ำยาประสานเนี่ยมันทำหน้าที่ เป็นตัว reduction ตัว reduction ในที่นี้ก็คือ เวลาเราให้ความร้อนกับโลหะนะครับในบริเวณที่มี ออกซิเจนอยู่เนี่ย มันจะมีการไหม้ใช่ไหมเขาเรียกว่าเกิดออกไซด์นะครับเป็นการเกิดออกไซด์ ทีนี้พอเกิดออกไซด์เนี่ยเราลองคิดดูนะครับว่าสมมุติเรามีแผ่นทองแดงอยู่แผ่นหนึ่ง นะครับเรามีแผ่นทองแดงอยู่แผ่นหนึ่ง แล้วก็มีอุปกรณ์อยู่ตัวหนึ่งนะครับเราจะบัดกรีมันลงไปบนนี้นะครับ เราจะบัดกรีมันลงไปข้างบน นั้นในจังหวะที่เราบัดกรีนะครับเอาหัวแรงมาจ่อลงไปเนี่ย ในจังหวะที่เรากำลังจะบัดกรีนะครับใส่ใส่ตะกั่วนะครับ ใส่ตะกั่ว ใส่ตะกั่วลงไปนะครับตรงเนี้ย มีลักษณะเป็นทองแดง ทีนี้ทองแดงพอได้รับความร้อนอยู่ในที่ที่มีเขาเรียกว่าออกซิเจน ก็จะเกิดเป็นทองแดงออกไซด์ ไอ้ทองแดงออกไซด์ตัวเนี้ยมันจะกลายเป็นฟิล์มนะครับไปเคลือบ เคลือบทองแดงเอาไว้ มันก็จะทำให้ตะกั่วเนี่ยไม่ติด ทีนี้พอตะกั่วไม่ติด มันจะเกิดอะไรขึ้นก็คือเราบัดกรียังไงมันก็ไม่ติดมันกลายเป็นเม็ดตะกั่วเที่ยวกระจายอยู่บนแผ่นปริ้นตัวนี้เต็มไปหมดเลย เขาก็เลยคิดค้นว่าเอ๊ะมันน่าจะมีอะไรสักอย่างที่มาทำให้ออกไซด์ตัวนี้มันมันหายไปแต่ทีนี้ ออกไซด์มันหายไปเนี่ย มันหายไปยังไงก็คือ ถ้าเกิดว่าเราสามารถแยกอะไรครับแยกออกซิเจนออกจากออกไซด์ได้เนี่ยมันก็จะเหลือแค่ วัสดุดั้งเดิม เช่นถ้าเกิดทองแดงตัวเนี้ย ทองแดงที่เราเห็นเป็นแป้นสำหรับบัดกรีนะครับเป็นแผ่นตัวเนี้ย มัน กลายเป็นทองแดงออกไซด์คือบัดกรียังไงก็ไม่ติดเป็นฟิล์ม ถ้าเราใช้น้ำยา ประสานนะครับซึ่งน้ำยาประสานก็คือสิ่งที่เราเห็นอยู่ในแกนกลางของตะกั่วนั่นเองนะครับจากจากในวิดีโอเรื่องของตะกั่ว ตรงแกนกลางตะกั่วที่เป็นรูตรงกลางนั่นน่ะจะใส่น้ำยาประสานน้ำยาประสานตัวนั้นเนี่ยจะมาแยก ออกซิเจนออกจากทองแดงออกไซด์ ก็คือ reduction ก็คือกลายเป็นกลับกลายไปเป็นโลหะทองแดง พอกลายเป็นโลหะทองแดงมันก็กลับไปรวมกับทองแดงตั้งต้นของมันใช่ไหมก็กลายเป็นว่ามันแยกออกซิเจนออกจากโลหะ นั่นคือหน้าที่ของตัวน้ำยาประสานนะครับ ถ้าใครถามว่าน้ำยาประสานใช้ทำอะไรก็คือ ใช้ทำให้โลหะออกไซด์กลับเป็นโลหะอย่างเดียวกับแยกออกซิเจนออกไป มันก็จะไม่เกิดเป็นฟิล์มมาเคลือบผิวที่เราทำการบัดกรี นั้นพอมันไม่เคลือบผิวก็ทำให้ติดได้ง่ายแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงทีนี้ถามว่าฟลักนะครับจริงๆฟลักถ้าเราเคย เห็นเนี่ยมันจะมีหลายแบบมากเลยนะครับ อย่างใครเคยไปร้านนะคุณพ่อ หรือว่าคุณลุงคุณตาที่บ้านคุณปู่เนี่ยเคยพาไปร้านทำรางน้ำสังกะสีเราจะเห็นว่ามันมีการเชื่อมสังกะสีใช่ไหมตอนที่เชื่อมเนี่ย มันก็จะมีตะกั่วเป็นแท่งๆ แล้วช่างเขาก็เอาตะกั่วไปจุ่มในน้ำกรดนะครับแล้วก็มา ละเลงบนสังกะสีมันก็จะติดได้โดยง่าย อันนั้นนะครับเราเรียกว่าฟลักเป็นชนิด acid flux หรือ active flux ตัวนี้จะมีความเป็นกรดสูงนะครับใช้ในงานบัดกรีทั่วๆไปเช่น รางน้ำท่อสังกะสีอะไรพวกนี้นะครับ แต่พวกนั้นอาจจะไม่เหมาะกับงานอิเล็กทรอนิกส์เพราะว่าความเป็นกรดเนี่ยมันจะมากัดอะไรครับมากัดพวกทองดงทองแดงกัดอุปกรณ์ของเราเราก็ใช้อีกตัวหนึ่งเรียกว่าเป็น rosin flux ก็คือ rosin flux ก็คือ flux พวกนี้นะครับ flux พวกที่ผลิตมาใช้กับงานอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งอาจจะมาอยู่ในรูปของตลับหรืออยู่อยู่ในรูปของน้ำยานะครับ พวกนี้เราเรียกเป็น passive flux ก็คือมันไม่มันไม่มันไม่ทำปฏิกิริยาด้วยตัวเอง แต่มันจะทำปฏิกิริยาก็ต่อเมื่อได้รับความร้อนจากหัวแรงก็คือหัวแรงไปกระตุ้น ไปกระตุ้นให้มันมีความเป็นกรดมากขึ้นนั่นเองก็คือความร้อนนะครับจะไปทำให้มัน active ขึ้นมาแต่โดยตัวมันเองเนี่ยถ้ามันอยู่บนแผ่น พี ซี บี โดยที่ไม่มีความร้อนไปกระตุ้นเนี่ย มันก็จะมีภาวะที่ไม่ทำอะไรกับใครเป็นกลางๆนะครับ แต่มันจะเป็นกรดขึ้นมาก็ต่อเมื่อมีความร้อน นะมีมีความสามารถในการ reduction ก็ต่อเมื่อมีความร้อนไปทำกับมัน ตัวนี้จะนิยมใช้ในงานอิเล็กทรอนิกส์แต่ว่า แต่ว่าในปัจจุบันนะครับเราจะมีเรื่องอมีการตื่นตัวเรื่องของ วัสดุที่เป็นอันตรายเขาบอกว่า rosin flux เนี่ยมันทิ้งความเป็นพิษไว้ในบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์ถ้าเราใช้พวกนี้เยอะๆนะครับมันก็จะเป็นขยะพิษ ต่อชาวโลกใช่ไหมเพราะว่า ปัจจุบันสินค้าอิเล็กทรอนิกส์นี่คือใช้แล้วไม่ค่อยจะกลับมารีไซเคิลละใช้แล้วทิ้งทำลาย หรือไม่ก็ฝังนะครับเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นขยะพิษเขาก็เลยคิดค้น ฟลักชนิดใหม่ที่เขาเรียกเป็น water soluble นะครับละลายน้ำได้ แทนที่จะเป็นโรซินโรซินนี่จะจะล้างออกนี่คือต้องใช้พวกไฮโดรคาร์บอนจำพวก solvent หรือพวก โทโลอีนเบนซินพวกนี้มาช่วยล้างซึ่งมันเป็นสารพิษแต่ถ้าเกิด ใช้ฟลักประเภทที่ละลายน้ำได้นะครับก็สามารถล้างด้วยน้ำแล้วก็เอาน้ำเนี่ยไปรีไซเคิลนะครับ แต่แต่ปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้เนี่ยเราอาจจะไม่ต้องซีเรียสมากก็คือฟลักเนี่ยมันจะอยู่ในแกนกลางของตะกั่วบัดกรีอยู่แล้วนะครับ นั้นเราก็ใช้งานได้ตามสะดวก ถ้าถ้าฟลักไม่พอขึ้นมาจริงๆนะครับเช่นเราไปบัดกรีจุดที่มี ขนาดใหญ่โตมากนะครับ ขนาดใหญ่โตมากเกินไปแล้วทำให้ฟลักที่ อยู่ในแกนกลางของตะกั่วนะครับมันไม่มากพอเช่นเราไปบัดกรีจุดเนี้ย จุดที่เป็นแผ่นขนาดใหญ่นะครับ ตัวตัวนี้นะครับเป็นทองแดงขนาดใหญ่ ถ้าเราบัดกรีตรงนี้แล้ว ฟลักมันระเหยหมดก่อนที่มันจะเซตตัวเนี่ยตะกั่วมันจะเริ่มไม่ ไม่จับเป็นก้อนหรือเป็น ภาษาชาวบ้านเรียกขี้หมานะ เรียกขี้หมานี่คือเราต้องต้องหาฟลักมาเติมนะครับ สังเกตว่างานอิเล็กทรอนิกส์ที่บัดกรีแล้วฟลักถึงเนี่ยรอยบัดกรีจะค่อนข้างสวยนะครับเพราะว่าฟลักเนี่ยมันไปช่วย ลดไอ้พวกออกไซด์ที่เป็นฟิล์มเคลือบอยู่บนโลหะนะครับ ก็ทำให้โลหะกับโลหะเนี่ยติดกันด้วยดีนะครับ ไม่มีอะไรมาขวางกั้นนั่นเองนะครับ อันนั้นก็คือเรื่องของฟลักซ์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวในหัวข้อถัดไปนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของวัสดุอย่างอื่นและ เช่นที่วางหัวแรง ฟองน้ำนะครับ อันนี้อาจจะไม่ต้องอธิบายมากก็ได้นะครับ ดูสไลด์เอาก็คือที่วางหัวแรงเนี่ยจะมีลักษณะเป็นเหล็กนะครับ เป็นคล้ายๆสปริง เพราะว่าต้องการไม่ให้มันดูดความร้อนจากหัวแรงถูกไหม เพราะหัวแรงเวลาเราใช้งานเนี่ย ใช้งานไปนานๆนะครับ เราจะนั่งถือตลอดเวลาก็ไม่ได้ หรือถ้าเราไปวางหัวแรงไว้กับพื้นโต๊ะนะครับ สังเกตว่าเวลาโต๊ะทดลองนะครับ เราลองสังเกตดูโต๊ะทดลองเนี่ย จะมีรอยไหม้ รอยไหม้บริเวณนี้ ทั้งๆที่หัวแรงไม่ได้ไปแตะนะครับ ไม่ได้ไปแตะ แต่ว่าความร้อนนะครับ มันก็จะแผ่รังสีความร้อนเนี่ยลงไปที่โต๊ะ พอนานๆก็จะไหม้ งั้นถ้าเราตั้งหัวแรงไว้นานๆ พื้นโต๊ะก็ไหม้ งั้นวิธีการที่ดีที่สุดก็คือ เราก็ไปเสียบไว้ในที่วางหัวแรง เพราะฉะนั้นที่วางหัวแรงจะต้องไม่ขโมยความร้อนจากหัวแรงด้วยนะครับ ก็คือเวลาวางเนี่ย เราสังเกตว่าตัวตัววงแหวนนะครับ วงแหวนโลหะตัวนี้จะเป็นตัวที่เข้ามาสวมพอดีเข้ากับหัวแรง แล้วก็ปลายหัวแรงเนี่ยจะเป็นอิสระคือไม่แตะกับใครเลยนะครับ อันนี้คือหัวแรงนะ แล้วก็เรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่เป็นวัสดุอีกชิ้นหนึ่งที่จำเป็นสำหรับบนโต๊ะบัดกรีก็คือฟองน้ำนะครับ สปอง ฟองน้ำหรือว่าเป็นไอ้ตัวนี้คล้ายๆฝอยขัดหม้อนะครับ คล้ายๆกับสกอตไบรท์ใช่ไหมตัวนี้นะครับมันเป็นตัวสำหรับใช้เขาเรียกว่าทำความสะอาดหัวแรง ก็คือฟองน้ำเนี่ยเราจะไม่ได้ใช้แห้งๆอย่างนี้นะครับ เวลาใช้เนี่ยเราต้องเติมน้ำให้มีความชุ่มชื้น ทีนี้พอพอหัวแรงนะครับที่เราใช้เนี่ยมันเริ่มมีคราบสกปรกนะครับ มีคราบสกปรกติดอยู่ที่ปลายหัวแรงเนี่ย เราก็ไปสะกิดสะกิดกับไอ้ฟองน้ำนะครับ ฟองน้ำนั้นพอเราไปสะกิดกับฟองน้ำเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความแตกต่างอุณหภูมิแบบฉับพลันเนี่ยจะทำให้คราบสกปรกเนี่ยเรียกมันถูกช็อกใช่ไหมมันมันตกใจมันช็อกคือว่ามันแบบรับไม่ได้ มันก็จะหลุดออกไปจากอ่าหลุดออกไปจากไอ้หัวแรงหรือถ้าเกิดว่าเรามีประเภทที่เป็นอ่าฝอยขัดหม้อนะครับเราก็เอาหัวแรงแทงเข้าไปเลยครับแทงเข้าไปในฝอยขัดหม้อเดี๋ยวตอนดึงกลับออกมาเนี่ยมันก็จะอ่าเอาไอ้พวกที่เป็นเศษไหม้ๆเนี่ยติดลงไปเพราะว่าตอนแทงลงไปมันก็ทำทำให้เกิด temperature shock เหมือนกันก็คือมีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิอย่างกระทันหันเพราะว่าปกติหัวแรงเนี่ยร้อนอยู่ประมาณสัก สองสามร้อย ใช่ไหมพอมาเสียบเข้าไปที่ฝอยขัดหม้อที่อุณหภูมิห้องเนี่ยแล้วอุณหภูมิก็จะสูญเสียกระทันหันมันทำให้เกิดการแคร็กของพวกสิ่งสกปรกนะครับแล้วก็หลุดออกอันนั้นก็คือเป็นฟังก์ชันของฝอยขัดหม้อนะครับหน้าที่ของมันก็คือทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิอย่างกระทันหันที่ปลายหัวแรงทำให้คราบสกปรกที่ฝังแน่นเนี่ยมันก็แตกออกนะครับมันแคร็กมันแตกออกแล้วมันก็หลุดออกมาจากหัวแรงแล้วเราก็ทำหน้าที่ขัดด้วยนะครับนอกจากทำให้ คราบมันแตกออกก็ใช้ขัดคราบนั้นด้วย อันนี้ก็หมดในเรื่องของเขาเรียกว่าอุปกรณ์นะครับ ที่เราจะพบเห็นได้บนโต๊ะบัดกรีทั่วๆไปนะครับอ๋ออีกอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อสุขภาพเนี่ยก็ จะมีแมสนะครับ หน้ากาก เพราะว่า ควันที่เกิดจาก ฟลักซ์นะครับ ก็จะทำให้มีปัญหาต่อระบบหายใจได้ แล้วก็ ที่สำคัญถ้าเกิดว่า มีงบประมาณหน่อยก็อาจจะซื้อที่ดูดตะกั่วนะครับ ที่ ที่มีการกรองอากาศได้เป็นอย่างดี หรือว่า นำอากาศไปทิ้งข้างนอก แต่ถ้าเกิดเราทำงานในห้องแอร์เราก็ควรจะใช้ที่ดูดตะกั่วที่มีการหมุนเวียนอากาศภายในห้องนะครับ เพราะว่าถ้าดูดไปทิ้งข้างนอกเราก็เปลืองแอร์อีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เกร็ดความรู้คร่าวๆนะครับ ที่นักอิเล็กทรอนิกส์ทั่วๆไปนะครับ จะต้องมีไว้ประจำโต๊ะทดลองนะครับ เดี๋ยวถ้ามีคลิปหน้ายังไงก็จะอธิบายเรื่องเทคนิคนะครับ ในการบัดกรีว่าถ้าเจอชิ้นงานแบบไหนเราจะบัดกรีกันยังไงนะครับใน ส่วนนี้ก็คงขอพักไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ